สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และก็บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย การปฏิบัติจริงๆเราต้องหวังพระนิพพาน ใครเขาจะว่าบ้าว่าหลังก็ช่างเขาเถอะ การฝึกมโนมยิทธิก็บรรดาท่านพุทธบริษัททำได้แล้วทุกคน และก็ทุกคนจงอย่าคิดนะว่าถ้าบวชเข้ามาแล้ว หรือว่าเข้ามาอยู่แล้วจะทำดีก็ได้จะทำชั่วก็ได้ สัญญาใดที่มีอยู่ก่อนบวชให้ระมัดระวังปฏิบัติให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานเมื่อก่อนบวชถือว่าได้แล้ว ถ้าบวชแล้วทำสภาพเสื่อมก็จะต้องอยู่ที่นี่ไม่ได้ เมื่อคนเลวๆไร้สัจจะไร้บารมีเขาไม่คบกัน สำหรับสังโยชน์สิบประการให้ประจำใจคิดไว้เสมอว่าเราจะละให้ได้ หนึ่งสกายทิฏฐิใช้ปัญญาเบาๆอย่างพระโสดาบันและพระสกิทาคามี คิดว่าสภาพของร่างกายนี้มันจะต้องตาย มันอยู่ไม่นานเท่าไรมันก็ต้องตายกันแน่ ถ้าใช้กำลังสูงไปนิดถ้ากำลังของพระอนาคามี เห็นว่าร่างกายนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกมีสภาพไม่ต่างกับถุงไถ่ที่ห่ออุจจาระเดินไป แต่นั้นว่ามองตามความจริงว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรก ถ้ามองตามกำลังใจของพระอรหันต์ จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ไม่ช้ามันก็เราก็จากกันถ้าคบกันมากเพียงใดเราก็มีทุกข์มากเพียงนั้น นี่เรื่องของสกายทิฏฐิต้องคิดอย่างนี้ทุกวันนะ แล้วก็รายการที่สองวิจิกิจฉาความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยต้องไม่มีเพราะเรามีปัญญา ถ้าเราสงสัยเราจะมาบวชทำไม จะเข้ามาปฏิบัติฝึกศีลสมาธิปัญญาเพื่อประโยชน์อะไร การไม่สงสัยคือยอมรับนับถือต้องปฏิบัติตามทุกอิริยาบถ ทุกสิกขาบททุกถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญยกย่องว่าอย่างไหนดีทำอย่างนั้น แล้วก็ศีลปตปรามาส ฆราวาสศีลห้า สมณเณรศีลสิบ และอุบาสิกาจะเป็นศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้ พระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดครบโดยอภิสมาจารต้องครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะนั้นคุณธรรมสามรายการคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลวตปรามาสที่ต้องละ ต้องทำให้ได้ และข้อต่อไปที่เราจะยังทำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร ค่อยทำไปอาจจะถึงก็สอง ก็หักสู่ด้วยกับกามฉันทะ ค่อยค่อยใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าไปตัด มาใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครก แล้วก็ไม่มีการทรงตัวไม่มีอะไรมากแค่น้ำลายในปากอมได้บ้วนออกมาแต่ต้องไม่ได้ คิดไว้ทุกๆวันว่าเราจะตัดให้ขาดเรื่องความพอใจในร่างกาย ร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครก แล้วก็ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจมันเป็นอารมณ์ของความเลว หรือความกระทบกระทั่งใดๆนิดหน่อยเกิดขึ้นก็ไม่ชอบใจอย่างน้อยไม่ชอบใจอย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิ มันจะเข้าไปสร้างความเดือดร้อนความทุกข์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็มีทุกข์ มีแต่ความเร่าร้อนตายไปแล้วก็พบกับความเร่าร้อนนั่นคืออบายภูมิเราไม่เอา ตัดด้วยกำลังของพรหมวิหารสี่ ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่พอใจก็ตัดด้วยกำลังของกสิณสี่ คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนที่ฟังได้มโนมยิทธิอยู่แล้วนี่มันเป็นของไม่แปลก ใช้กำลังของมโนยิทธิใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถอยหลังชาติกันไปแต่ละชาติว่าเราเคยตกนรกเพราะความโกรธมีกี่ครั้ง ดูตัวเราให้ดีเราตกนรกเพราะความโกรธนั้นมีเท่าไหร่ ผลเป็นยังไงตกนรกเพราะกำลังของความเมาในร่างกายหรือว่าร่างกายที่มันเลวหรือว่าดีนี่เป็นยังไง เราใช้กำลังของความเป็นทิพย์ของจิตเข้าไปถอยหลังไปดูสภาพเดิมเราเกิดมากี่ชาติ เป็นอะไรบ้างร่างกายมันทรงตัวไหม มันก็ไม่มีการทรงตัวจะพบกับความสกปรกที่มันหลั่งไหลออกมาทุกวัน ถอยหลังเข้าไปจำสภาพแต่ละชาติละชาติที่มันเลวๆมันก็เลวทุกชาติ ไม่มีร่างกายชาติไหนมันเป็นร่างกายดีเท่านี้จิตมันก็จะถอยหลัง แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ไปมองดูรูปราคะคือรูปฌาน อรูปราคะคืออรูปฌานถ้าตัดกามฉันทะกับปฏิฆะได้แล้วก็เป็นพระอนาคามี เราจะถึงและไม่ถึงเราก็พยายามแต่ค่อยๆคิดค่อยๆนึกค่อยๆพิจารณา หลังจากนั้นถ้าทำได้มั่นคงอย่าลืมนะ พระอนาคามีนิบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาส อารมณ์ใจจะต้องทรงศีลแปดเป็นนิจ คือไม่ต้องมีใครบังคับเราจิตมันไม่พอใจศีลห้า พระอนาคามีเป็นพรหมจรรย์แต่อนาคามีแปลว่าผู้ไม่ครองเรือนคือไม่มีคู่ครอง ความโกรธจริงๆไม่มีในพระอนาคามีจิตเป็นสุข มีลมเยือกเย็นอันนี้สบายมากสุขเหลือเกิน ต่อมาก็ตัดกวาดผงลกใจได้แก่รูปราคะคือความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน และก็อรูปราคะคือความหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌาน เราก็ดันด้นอดทนใช้ปัญญาความจริงแค่อนาคามีเขาก็ไม่หลงแล้วท่านวางไว้ก็พูดไปตามท่านไม่พูดมาก ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ต้องตัดมากคิดว่าคนกับสัตว์มีสภาพเหมือนกันคือมีธาตุสี่เหมือนกัน เราสิบางครั้งเลวกว่าสัตว์ ความพอของจิตมันไม่มี สัตว์มันไม่เคยไปโกงใครไม่เคยไปโกงทรัพย์สินของใครไม่เคยไปแย่งความรักความรักก็เป็นอิสรภาพ สัตว์ไม่มีการโลภโมโทสันเท่าเราพวกเราระยำมากกว่า มองดูจะไปถือตัวเราดีกว่าสัตว์คนก็ดีสัตว์ก็ดีมีธาตุสี่เหมือนกันร่างกายสกปรกเหมือนกันทรุดโทรมเหมือนกันพังเหมือนกัน ก็เลยไม่มีอะไรที่เราจะต้องเหยียดหยามกันแค่นี้ หลังจากนั้นก็ตัดอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านตอนนี้ก็ไม่ยากแล้ว ใจตรงนิพพานว่าถ้าได้อนาคามีแล้วไม่มีอะไรหนัก หวังหลังจากนั้นก็ตัดอวิชชาเกินหลงในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกมันก็ไม่มีอะไร ขนาดนี้แล้วไม่ต้องอธิบายกัน จนกระทั่งกระทั่งกำลังใจมีความสุข ร่างกายป่วยไข้ไม่สบายใจก็มีความสุข กระทบกระทั่งที่อารมณ์ที่ไม่ชอบใจขนาดไหนใจก็ยังมีความสุข ความแก่เข้ามาครอบงำขนาดไหนใจเราก็มีความสุข มันจะตายเมื่อไรใจก็ยังมีความสุขนี่คืออารมณ์ของพระอรหันต์ สังโยชน์สิบรายการนี้ต้องใคร่ครวญศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์สามรายการต้องทำให้ได้ ตอนนี้การที่เราจะปฏิบัติแก้ได้ดีจริงๆอย่าลืมบารมีสิบ ถ้าสังโยชน์สิบประการยังละไม่ได้หมดเรายังไม่ใช่คนดี ละได้หมดแล้วถ้ากำลังใจยังไม่เข้าถึงนิพพานกายยังมีอยู่ยังไม่ดี เพราะตัวไม่ดีเรายังอยู่กับตัวไม่ดีคืออยู่กับร่างกายที่มันไม่ดี ก็ยังดีไม่พอ ต้องเข้าถึงความดับที่ไม่มีเชื้อ ดับทั้งกิเลสดับทั้งขันธ์ อารมณ์และร่างกายจุดทรมานไม่มีสำหรับเรานั่นดีมากคือไปพระนิพพาน